ซึ่งปัจจุบันนะคะต้องบอกเลยว่ากระแส Facebook เนี่ยก็คือมาแรงไม่แผ่วเลยค่ะ เป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าขั้นตอนการทำทำง่าย ปลอดภัยนะคะ แล้วก็รอยอดไม่นานด้วยค่ะ รับรองว่า 1 นาทีนะคะ ยอดไลค์ขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งวิธีนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเขาไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook นะคะในการเพิ่มไลค์ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook ค่ะ และวิธีนี้นะคะถูกกฎ Facebook 100% ทำไปแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนค่ะ อุ้มทดลองมาแล้ว Account ปลอดภัยดีเอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปติดตามกันได้เลยในคลิปนี้นะคะ อุ้มสอนตั้งแต่ต้นจนจบ รับรองว่าถ้าดูครบนะคะ สามารถเพิ่มไลค์แฟนเพจได้เลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เข้าไป add เพื่อนกันก่อนค่ะ ที่โปรแกรม LINE พิมพ์ @ปั๊ม IT ไทยค่ะ อย่าลืมเติม @ เข้าไปด้านหน้าด้วยนะคะ วันนี้อุ้มจะใช้บริการไลค์เพจ 5,000 คนค่ะ วันนี้นะคะเราลองใช้บริการแบบคนต่างชาตินะคะ แล้วนี่ก็คือราคาไลค์เพจ Facebook แบบต่างชาติค่ะ เริ่มต้นที่ 50 ไลค์นะคะ สูงสุดเนี่ยสามารถทำได้ถึง 20,000 ไลค์กันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อุ้มก็จะลองซื้อที่ 3,000 ไลค์ค่ะ พอเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะให้รูปภาพนี้มาเป็นรูปภาพ QR code ให้เรานำภาพเนี่ยไปสแกนจ่ายเงินได้เลยค่ะ พอโอนเงินเรียบร้อยนะคะ ก็เปิดไปที่หน้าเพจ Facebook ได้เลยค่ะ ไปที่หน้าหลักของเรานะคะ แบบนี้เลย กดจุด 3 จุดค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็กดคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะนำลิงก์ที่ได้นะคะ ไปส่งให้แอดมินแบบในแชทได้เลยค่ะ ยอดเริ่มของเราคือ 2,400 ไลค์นะคะ ก่อนเริ่มทำงานแอดมินก็จะ confirm ยอดเก่าก่อนเนาะแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปรอยอดขึ้นนะคะ โดยการ refresh หน้าจอเรื่อยๆ แบบนี้เลยค่ะ ในเพจนะคะก็จะมีแจ้งเลยว่ามีคนมากดติดตามเราเพิ่มขึ้นเนี่ยกี่คน จาก 2,400 ไลค์นะคะ ตอนนี้ขยับไปอยู่ที่ 2,800 ไลค์แล้วค่ะ ยอดจะทยอยขึ้นเรื่อยๆนะคะ แบบเนียนๆเลย ตอนนี้ยอดคนกดไลค์เพจเราก็เพิ่มขึ้นเป็น 3,600 ไลค์แล้วนะคะ ยอดทยอยขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ ในที่สุดตอนนี้ยอดไลค์ของเราอยู่ที่ 6,100 ไลค์แล้วค่ะ จากเดิม 2,400 ไลค์เนาะ เอาเป็นว่าเท่ากับตอนนี้เราเปิดการสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ นั่นหมายความว่าร้านนี้ของจริงไม่จกตายอดขึ้นจริงแน่นอน 100% เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook จากในคลิปนะคะจะเห็นว่า 1 นาทียอดไลค์ทยอยขึ้นจริงไม่จกตา สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้เนี่ยทำได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันแน่นอน ซึ่งถ้าคนไหนนะคะที่เคยไปใช้บริการร้านอื่นแล้วผิดหวัง อุ้มขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ เขามีชื่อว่าร้าน Follow for Shop นะคะ เขาเป็นร้านค้าอันดับหนึ่งเลยที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะคะทุกแพลตฟอร์ม คนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @ ปั๊ม IG ไทยค่ะ ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ LINE แอดซึ่งเวลาเพิ่มเพื่อนนะคะ ก็อย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าด้วยค่ะ ร้านนี้นะคะก็เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลย มีแอดมินนะคะคอย support ตลอดเวลา หากเพื่อนๆนะคะ เกิดคำถามนะคะหรือว่าอยากคุยกับแอดมินเพิ่มเติมสงสัยตรงไหน สามารถทักไลน์ไปคุยกับแอดมินได้เลยเขายินดีให้บริการและที่สำคัญนะคะปรึกษาฟรีค่ะเอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ในวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ